อากาศดีๆนั่งมองดูดอกไม้ กลิ่นกาแฟตอนบ่ายปล่อยเวลาไป ช้าๆได้มองดูแม่กลมๆลิ้วลม ที่พัดมาอยากเขียนบรรยายให้เธอรู้สึก ดีๆเขียนทุกๆอย่างในใจ เขียนความรู้สึกที่เก็บไว้ทุกๆเรื่องราวที่ทำให้ใจอ่อนไหว แค่เพียงไม่รู้จะเขียนมันให้กับใคร นั่งมองดูรูปถ่ายจดเป็นความสุขไว้ นั่งชิมบรรยากาศเรียบเรียงเป็นคำส่งไป และมี อะไรจะเล่าให้ฟัง ตั้งมากมายก็คงดี ถ้ามีเธอข้างกันตอนนี้ เขียนทุกๆอย่างในใจ เขียนความรู้สึกที่เก็บไว้ทุกๆเรื่องราวที่ทำให้ใจอ่อนไหว แค่เพียงไม่รู้ จะเขียนมันให้กับใคร เขียนทุกๆอย่างในใจ เขียนความรู้สึกที่เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราวที่ทำให้ใจอ่อนไหว เขียนทุกๆอย่างในใจ เขียนความรู้สึกที่เก็บ ไว้ทุกๆเรื่องราวที่ทำให้ใจอ่อนไหว แค่เพียงไม่รู้ จะ เขียนมันให้กับใคร ดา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  ดาทุกๆเรื่องราวที่ทำให้ใจอ่อนไหว แค่เพียงไม่รู้ ว่าเธอนั้นอยู่ที่ไหน และก็ไม่รู้ ว่าเธอนั้นจะเป็นใคร
โอ้นี่ขนาดไม่สบายนะแป้งโกะ
ค่ะ ก็แหบนิดหน่อย
นี่ขนาดเสียงแหบนะ โอ้โหเสียงดีขนาดนี้เลยนะครับเดี๋ยวไงให้แป้งโกะฝากผลงานหน่อยครับผม
ก็อุ๊ยก่อนอื่นฝากพี่แดงก่อน
นี่ ก็คือขอบคุณเสียงกีตาร์เพราะๆด้วยนะครับขอบคุณครับ
มือกีตาร์นะคะขอบคุณพี่แดงมาก ก็ผลงานใช่ไหมคะก็ฝากซิงเกิลเพลง
ครับ
Postcard ด้วยนะคะอยู่ในอัลบั้ม Believe Compilation 03 ในนั้นก็จะมีเพลงเพราะๆอีกมากมายก็เดี๋ยว
ครับผม ครับ อืม
ทยอยออกมาให้ฟังกันแล้วก็ ติดตาม
ครับ
นะคะได้ที่มี believerecord.net
ครับ
ค่ะ Facebook ก็เป็น facebook.com/believerecord นะคะแล้วก็ของแป้งก็จะเป็น /แป้งโกะ wondering
ครับผมโอ้โห
ในนั้นก็จะมีลิงก์ Twitter อะไรอีกมากมายเข้าไปดู
ก็สามารถติดตามแป้งโกะได้ในนี้เลยนะครับผมวันนี้ขอบคุณแป้งโกะมากๆนะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็โชว์เสียงมาเพราะให้ฟังนะครับ
ลิงก์เยอะใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับอย่าลืม SMS นะครับก็จะได้ของรางวัลเป็น Postcard ที่แป้งโกะได้เขียนไปเมื่อกี้
ใช่แล้วค่ะ
เห็นวาดรูปแล้วน่ารักมากๆเลยนะฮะถ้าจะเขียนอะไรลงไปใน Postcard เนี่ยเราจะเขียนว่าอะไรแล้วก็ส่งให้ใครดีนะฮะส่งมาทาง SMS ครับ 4221441 นะครับยังไงพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาเจอกับแบงค์ในช่วงสุดท้าย I AM SIAM เพลงของเรานะครับพร้อมวันนี้ขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ราวที่ทำให้ใจอ่อนไหว